สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือ FNAF Fazbear Frights นะครับผม มันก็สัปดาห์หนึ่งแล้วที่ฉันเลี้ยงดูเจค แล้วก็สัปดาห์หนึ่งแล้วก่อนคริสต์มาส แล้วก็สภาพอากาศก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิม ลุงแดนมาที่นี่เพื่อจัดปิกนิกในวันฝนตก เจคไม่ค่อยชอบมันนัก เอาออกไปหน่อย <laughs> ดีมากหลานชาย ขอบคุณครับลุงแด พ่อของฉันเคยบอกว่าดีมากๆหรือเปล่า หรือไม่ก็มาช่วยเหลือ เขาไม่เคยเลย เขาเอาแต่ทำงาน แต่ลุงแดทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอ อีกไม่กี่วันก่อนคริสต์มาส เป็นไงบ้างครับพวก ส่งคำพูดผ่านทางต้นไม้ก็เหมือนเล็ก ดูเหมือนพวกต้นไม้นี้มันตอบสนองดีนะ ก็จากการเป็นเด็กเนื้อก็กลายเป็น ดูเหมือนเทนติดต่อไซริลบ่อยมากๆเลย เขานี้แบบ เขาต้องถูกแกล้งอีกแน่ๆเลย ฉันก็เบื่อนะที่ต้องไปช่วยเขา แล้วก็บอกแซะว่าเขากลัวแมงมุม เอาจริงดิ เมื่อสัปดาห์ก่อน ฉันก็ฝังไปตัวหนึ่งไว้ในสนามหญ้าตอนที่ฉันดูแลเด็กอยู่ ไม่แน่ถ้าเกิดฝนหยุดตกแล้วก็ ฉันอาจจะเอามาขึ้นมาก็ได้ ฮ่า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  เอาเลย เอาเลย โฮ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  เซอร์ไพรส์เขาหน่อยในถุงเท้าของเขา ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฝนยังไม่หยุดตก ฉันก็เอาไปไม่ได้ ถ้าเกิดฉันไม่ได้สัญญากับเฮดี้เอาไว้แล้วก็ ฉันก็ต้องช่วยทำกล่องของขวัญ แม่มูนอาจจะรอ เฮ้ย Merry Christmas เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ 1 วันหลังจากคริสต์มาส ฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันต้องบอกเรื่องนี้กับเฮดี้และก็ไซริล ต้องการอาหารไหม ไม่ขอบคุณ โอเค ใจเย็น ใจเย็น คือมันไม่ง่ายนะ ที่จะพูดเรื่องนี้ แต่เฟสได้ส่งข้อความมาหาฉัน เฟส ใครเนี่ย นายหมายถึงไอ้หมานั่นใช่ไหม หมาที่เจอในร้านพิซซ่า เราเล่นหรือเปล่าเนี่ย ดูข้อความแต่ละข้อความที่ฉันเจอดิ ไม่เป็นจริงอ่ะ เขาต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของนายแน่ๆเลย มันไม่ใช่แค่เชื่อมต่อดิ ฉันฝังอันนี้ด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากนั้นมันก็โผล่ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้ นี่มันรอยฟันนี่หว่า มันเหมือนเพื่อนของฉันน่ะ ฉันคิดว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องโพโลกราฟ ไอเรื่องนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ในเรื่องที่6 แบสเตอร์ได้มีไอเดียที่จะเอาพูดไปอยู่กับโพโลกราฟ เพื่อที่จะดูว่าออสโมซิสเป็นยังไงนะ จากนั้น เขาก็ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับออสโมซิส เขาก็ เจ๋ง พวกแกไม่ได้ฟังเลย ถ้ามีใครบางคนอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่กับพวกเรา ทำไมพวกเขาต้องจับตาดูนายด้วยล่ะ ยิงยิง ฮ่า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  แล้วก็ทำให้โทรศัพท์ของนายมีปัญหาด้วย โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ